สวัสดีครับ
ค่ะ พวกเราสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร
พวกเราสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครกับผมน้องบิวนะครับ
ดิฉันพี่เล็กค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ในงานวันสหกรณ์แห่งชาติของจังหวัดสมุทรสาครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม
อ๋อค่ะน้องบิวแล้ววันนี้ในงานของเรามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างคะ
วันนี้เราจะมีพิธีบวงสรวงพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์มีงานนิทรรศการสหกรณ์นะครับ โดยความร่วมมือของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครและสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครครับผม
โหฟังดูแล้วมีความน่าสนใจมากเลยนะคะน้องบิว
ใช่ครับผมงานวันนี้มีความน่าสนใจและมีสาระความรู้มากมายเลยนะครับ ถ้ายังไงเราเข้าร่วมงานกันเลยดีไหมครับ
ดีค่ะไปชมงานกันเลยค่ะ
โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนั้นมีหน้าที่ในการแนะนำส่งเสริมกำกับดูแลให้ความช่วยเหลือ องค์กร ส่งเสริมกำกับดูแลให้ความช่วยเหลือ องค์กร
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ซุ้มลงทะเบียนแล้วนะคะน้องบิว
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศที่ซุ้มลงทะเบียนกันเลยนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศซุ้มลงทะเบียนเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้
ค่ะก็วันนี้นะคะก็มีตัวแทนของสหกรณ์นะคะ แล้วก็ขบวนการสหกรณ์มาเข้าร่วมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ แล้วก็ได้วางพานพุ่มอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาลงทะเบียนเนี่ยไม่ทราบว่าเราได้มีมาตรการอะไรบ้างคะ
มีค่ะ เรามีมาตรการคัดกรองโควิดนะคะ ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ โดยก็มีการอสมนะคะ มาคัดกรองตรงทางเข้าค่ะ แล้วก็เราก็ให้เข้าออกประตูเดียวค่ะทางหน้า
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประชาชนหรือผู้แทนสหกรณ์ที่เข้ามาร่วมงานนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็มาถ่ายรูปเช็คอินก่อนนะครับ วันนี้ท่านมาที่ งานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสมุทรสาครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รวมถึงมีเรื่องของ ปริมาณธุรกิจนะครับ
ค่ะพี่ไก่ ค่ะ อันนี้พี่ไก่พัชรีนะคะ ผู้สอบบัญชีของเรานะคะเอ่อเราอยากจะให้พี่ไก่ช่วยพูดเกี่ยวกับความสำคัญของการตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ค่ะได้ค่ะเอ่ออาศัยอ้างอิงตามกฎหมายนะคะเอ่อ สหกรณ์หรือกลุ่มสหกรณ์ที่จัดตั้งมาเนี่ยเขาจะมีการบันทึกบัญชีนะคะทีนี้ในกฎหมายเนี่ยเขากำหนดว่าให้มีการเอ่อมีการตรวจสอบผ่านผ่านมีหน่วยงานที่ไปตรวจสอบบัญชีของสหกรณ์ให้เรียบร้อยเพื่อดูแลผลประโยชน์ของสมาชิกให้เอ่อถูกต้องบัญชีนั้นถูกต้องนะคะสามารถจ่ายเงินปันผลได้มีผลกำไรนะคะไม่เกิดการทุจริตลักษณะนั้นนะคะคือตรวจสอบความปกติของบัญชีเออใช่ใช่
ความถูกต้องของบัญชีใช่ไหมคะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ